สวัสดีครับผมนี่ก็ผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกม Monster Gym Championship นะครับ หรือ pokeverse world นั่นเองนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็เป็น คลิปนะครับเล่นต่อเนื่อง EP ที่ 5 นะครับผมเดี๋ยวไปติดตามได้ในคลิปนี้ครับก่อนจะเล่นก็ฝากกดไลค์กดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแล้วกันนะครับสำหรับตอนนี้ก็เลเวล 41 นะ ก็เล่นไปนะครับทำคลิปไปนะฮะ ก็ไม่ได้เล่นแบบว่าต่อเนื่องทุก EP นะฮะก็กระโดดข้ามมา EP ที่ 5 นะครับหลังจากที่ห่างหายกันไปสักพักหนึ่งสำหรับการเล่นแบบเนื้อเรื่องนะฮะ โอเคผมก็ได้เดนซี่มานะครับก็เก็บไว้เอาไว้ทำ ตีบวกนะครับตีบวกดาวนะฮะสำหรับเกมนี้นะ ตีบวกดาวได้สูงสุดถึง 9 นะฮะ ก็ นี่ตอนนี้ก็จะมีมาชาโดนะครับ มีฮูป้านะฮะที่ใช้งานอยู่นะครับ นี่ครับ อันนี้ใส่ในส่วนของ Heal Item นะครับผมใส่เป็น Dragon Scale ก่อนนะฮะอันนี้ได้ให้ stat เยอะมากๆเลยนะครับถ้าเกิดใส่ครบเนี่ยฮะมันจะคล้ายๆ rune นะถ้าเกิดใครเล่นเกมแนว MMORPG นะครับมันจะเป็น rune นะฮะมันจะใส่6 หรือ 7 ช่องนี่แหละนี่ครับถ้าเกิดเราใส่เนี่ยมันจะปลดล็อก stat ทั้งล่างด้วยนะ2ชิ้น4ชิ้นเห็นไหมครับจะเขียนไว้นะฮะ ถ้า2ชิ้นก็จะปลดเท่านี้4ชิ้นก็ปลดเท่านี้อะไรประมาณนี้นะก็เดี๋ยววันนี้ผมมาอธิบายเจาะลึกคร่าวๆอีกทีนึงนะครับตอนนี้ผมจะอัพ skill นะครับอัพเลเวลตัวละครก่อนนะฮะ นี่ครับมาชาโดครับติด1ใน 10ใน 10 อันดับที่ผมทำไปด้วยนะ รู้สึกมาชาโดอยู่อันดับประมาณอันดับ3อันดับ2นะฮะ ก็ค่อนข้างเก่งเลยทีเดียวนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นระบบนะครับอัพ TM นะครับ อันนี้ก็อัพไปเลยนะฮะ ACD พวกนี้มันได้มาจากการเล่น Victory Road นะ ที่เป็นหอคอย Victory Road อะนะครับเราไปเล่นได้ใน map นะฮะ ก็จะได้ของรางวัลในตรง CD พวกนี้มาอัปเกรดเราต้องกดตรง Strength นะฮะมันจะทำให้เก่งขึ้นนะครับมันจะ break down พลังไปเรื่อยนะฮะ เป็นเท่าตัวเลยนะฮะ แล้วก็ติดคู่กับ Dragon Scale เนี่ยเล่นดีเลยนะฮะสองแบบนี้ครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะยึดนะครับ Dragon Scale นะฮะของตัว กาเบียสมาใช้งานก่อนแล้วกันนะเพราะว่าตอนนี้ผมจะเน้นไปทางตัว SR นะครับ ตัว SR เนี่ยผมจะเป็นตัวสำรองแล้วกันนะผมก็จะเอาของเข้ามาใส่ก่อนนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ไอเทมเนี่ยจะใช้ตรงเฟืองนะใช้เฟืองในการอัปเกรดนะครับผม นี่ครับ ตอนนี้เฟืองก็ได้จากการทำกิจกรรมนะครับ จริงๆมันมีให้เล่นนะ เดี๋ยวผม สรุปมาให้อีกทีนึงแล้วกันนะฮะ จริงๆมันผมสรุปรวบรวมข้อมูลไว้อยู่นะครับ ว่ามีเป็น 10 วิธีนะที่จะทำให้CP พลังของตัวละครเราเก่งขึ้นนะ เดี๋ยวผมมาทำคลิปสรุปให้เลยแล้วกันนะ โอเค ตอนนี้ผมเข้าไปในเมืองแป๊บหนึ่งนะฮะ นี่ครับ Victory Road นะ ผมพาไปดูที่ผมบอกเมื่อกี้นะฮะ นี่ครับ Victory Road ก็จะเป็นการไต่หอคอยนะครับ 15 ชั้นมั้งเนาะ น่าจะ 15 ชั้นนะครับ มันเขียนมาเมื่อกี้ นี่ครับ มันก็จะได้ของรางวัลเป็น CD นะครับ แล้วก็ได้ทองมานะครับ ก็ไต่ไปนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะฮะ เนี่ยมันก็จะให้เราจัดทีมมาสู้แหละ เป็นไต่หอคอยนะครับ ผมก็แจก information ไว้บางส่วนนะครับ ประมาณนี้นะ ก็ลองสู้ดูนะฮะ ก็เป็นการ battle นะครับ 3 ต่อ 3 นะ เหมือนโปเกซาก้าเลยนะครับ แต่ว่าภาพสวยนะ ผมว่าภาพสวยอยู่นะฮะ ก็ระบบการเล่นก็ค่อนข้างเยอะนะ แต่ผมรู้สึกนะครับ ความรู้สึกของตัวผมนะ ผมรู้สึกว่ามันได้เทพง่ายเกินนะเกมนี้ มันได้ SR ง่ายเกินไปนะ แต่ก็ประเด็นคือ SR เนี่ยมันก็แค่เป็นแค่ใบเบิกทางในการผ่านด่านเนาะ เก่งไม่เก่งขึ้นอยู่กับเราในการอัปเกรดเลยนะครับ เพราะมีระบบการอัปเกรดค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ ประมาณ1ตัวนะครับ นี่ครับ กาเบียสครับ กาเบียสเนี่ยผมให้เป็นอันดับ1ของ SR เลยนะ เดี๋ยวใช่ มีวันนั้นมีน้องนะครับ มาคอมเมนต์นะครับ ขอให้ผมจัดอันดับนะครับ ในส่วนของ Pokemon SR นะครับ 10 อันดับนะ เดี๋ยวผมทำให้แล้วกันนะ ตอนนี้ก็รวบรวมข้อมูลมาได้บางส่วนแล้ว จะครบแล้วนะฮะ ก็ทำ SR ไปนะครับผม SR เนี่ย ตัวกาเบียสเนี่ยเก่งอยู่นะ แต่เรามาดูกันนะครับว่าจะมีตัวไหนมาแซง SR ของกาเบียสบ้างนะฮะ เราก็เล่นไส้สู้ไปเรื่อยๆนะ สู้จนกว่ามันจะไม่ไหวอะ <laughs> มันจะได้ของมานะครับ จริงๆมันก็กดกวาดล้างกวาดอะไรได้นะ นี่ครับ เดี๋ยวหามาสำรองสักตัวนะฮะ นี่ไคริวแล้วกันนะครับ เราก็ไล่สู้ไปนะฮะ นี่ ยังไงล่ะเพื่อนเฮือ กาเบียสอย่างเฮือ ไปเข้าเว้ย เรียบร้อยหลับไปหนึ่งนะฮะโอ้โห หูป้าใครบอกอ่อนนะครับ หูป้าเก่งนะฮะ damage แรงด้วยนะครับ แล้วก็มี skill debuff ด้วยนะ ประเด็นน่ะ นี่ครับ ultimate เขาหยิบเป็นหลับนะครับ ขยับเป็นตาย เรียบร้อยครับ ได้ของมาอีกแล้วนะครับ ชั้น5แล้ว ชั้น6แล้วครับ นี่ครับ ก็มี Victory Road Bar ด้วยนะ ก็มารับ CD กันรัวๆตรงนี้ <laughs> ได้เยอะเหมือนกันนะ เพียบเลย วันนี้ก็จะมาต่อย ไอ้มาต่อย <laughs> ต่อยบ้าเลย มาไต่ มาต่อยเหรอ มาไต่หอคอยนะครับ มาไต่หอคอยให้ดูกันนะฮะ เดี๋ยวจะไล่รีวิวแต่ละหมวดไปเรื่อยนะยังมีพวกยิมอีกนะ มียิมมี World Gym มีอะไรพวกนี้อีกนะมีทัวร์นาเมนต์นะครับมี World Boss อะไรพวกนี้ ยังไม่ได้ทำให้ดูเลยนะมันเยอะจริงๆ คือตอนเนี้ยเอางี้ไหมล่ะถ้าเกิดทุกคนแบบว่าอยากดูอะไรเป็นพิเศษก็คอมเมนต์มาบอกกันเลยก็ได้นะ จะได้แบบว่ารัดคิวทำให้มาก่อนเลยจริงๆผมมีแผนการทำงานอยู่แล้วนะ จริงๆช่องเราก็มีแผนทำงานแบบว่า เป็นระเบียบอยู่นะผมจะลงอะไรผมก็จะ มีแผนงานค่อนข้างชัดเจนนะฮะ ไม่ได้ลงแบบสุ่มสี่สุ่มห้านะนอกจากมีกิจกรรมอะไรพิเศษก็ลงแถมๆมานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากให้ทำคลิปอะไรเป็นพิเศษก็เดี๋ยวผมทำแล้วผมรัดคิวมาก่อนได้นะ ครับแต่ว่าอย่างที่บอกแหละช่องเรามีคลิปให้ลงทุกวันนะเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนนะครับ 3-4 คลิปต่อวันด้วยซ้ำผมทำนะ ก็อยากให้ทุกคนได้ติดตามกันนะครับ นี่ครับหายไปเมื่อสัปดาห์ก่อนหายไป7วันก็ใจหายเหมือนกันนะฮะ รู้สึกแปลกๆครับไม่เคยห่าง คือผมลงคลิปเนี่ย มีแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะตอนช่วงแรกคือไม่ลงแค่วันเดียวที่เหลือลงทุกวันนะ ทำทุกวันลงทุกวันอย่างน้อยก็1คลิปนะฮะ พักหลังเนี่ย 7-8 เดือนหลังเนี่ยผมลงวันละ 3-4 คลิปทุกวันนะฮะ มันก็เลยมีเยอะโอ้โหจะตายละบ้าเลย นี่ไงดูดิ โดนอุ้ยล่วงเลยเมื่อกี้ เจอมาชาโดไปครับ โอ้โหรัวเลยเมื่อกี้หมัดรัวฮะ ปุ้ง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 ตายเลยเมื่อกี้ นี่ครับ หัดพระเจ้า10,000ต่อยตุ้ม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  เฮ้ยย่อห่อโอ้โหมาชาโดแม่งก็ damage โคตรแรงนะ <laughs> นะครับเรามีตัวสำรองครับเป็นไคดิว ไอ้เหี้ย ultimate ไปจัดเฮอริเคนไป เฮ้ย กาไบ โอ้ยเริ่มจะสู้ไม่ไหวแล้วนะรู้สึกว่าด่านหลังๆมันเริ่มเก่งขึ้นเยอะเลยอ่ะดูดิ มันตีผมทีเกือบครึ่งหลอดเลยนะ นี่ครับบัวเคเนียน ชนะอยู่ครับโอ้โหไม่รอดแล้ว ผมว่ามันจะไปต่อไม่ไหวแล้วด่าน9แล้ว ถือว่าไปได้เยอะอยู่นะ โอ้ยไม่ไหวแล้ว โอ้โห อ๋อมันมีของรางวัลด้วยครับตรงนี้ ก็จะมี20ชั้นเป็น4โอ้โหมันมีเยอะมากเลยนี่หว่า โอ้โห เพียบเลยนะครับ อย่างเยอะเลยอ่ะ อ๋อแสดงว่าผมรู้แล้วถ้าเกิดว่าเราผ่านด่าน15เนี่ยมันจะมีการปลดล็อกตัวละคร หรือคนช่วยป่าวะ สำหรับใครที่ผ่านถึงด่าน10กว่าๆ15 20ก็มา บอกกันหน่อยนะมาบอกกันหน่อยนึงเป็นแนวทางกันบ้างนะแลกเปลี่ยนกันเถอะ <laughs> นี่ครับโอ้โหลงไปดิ นี่โอ้โห ตอนนี้กำลังสะสมเหรียญ Silver Poké Coin อยู่นะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวไปสุ่มกาชาอีกทีนึง เดี๋ยวรอกาชามัน reset ก่อนผมจะได้ไปติ๊ก wishlist ได้นะ การันตีเทพ1ตัวนะฮะ โอเค เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะฮะ เพิ่มเติมคือแม่งไม่ตายสักที ฮือ นี่โดนไปดิ เจอหมัดมาชาโดไป มา จัดไปเพื่อน เลี่ยม หวานเจี๊ยบเรียบร้อย <laughs> อ่ะโอเคก็ผ่านไปถึงด่าน10แล้วนะครับอุ้ย นี่ครับได้ของแล้วนะครับ ได้เหรียญมาอีก2เหรียญได้11นะฮะโอเค แล้วก็ปลดล็อก pass ด้วยนะครับ ถ้าเกิดเราผ่านถึงด่าน10นะฮะ โอเคครับได้ของมานะครับ ชิวๆชิวๆโอเค โอ้นี่รู้สึกว่าคอนเทนต์หลักของคลิปนี้เป็น Victory Road นะ เล่น Victory Road มา10กว่านาทีแล้วนะครับ ก็ลองดูผมแค่อยากรู้เฉยๆว่ามันจะไปได้สุดแค่ไหนนะ ด้วยพลังแค่นี้นะครับ60,000 กว่าเองโคตรน้อยเลย ผมว่าจริงๆเลเวล40กว่าน่าจะหลักแสนแล้วนะ แต่ผมกำลังไล่อัพอยู่นะทรัพยากรมันน้อย คือเกมนี้ไม่ได้เล่นเข้าเล่นทุกวันด้วยนะ ไม่เหมือนโปเกซาก้าโปเกซาก้าผมจะเล่นทุกวันนะครับ เป็น เกม Pokemon หลักอยู่นะ ลองมาก็เกมนี้แหละที่เล่นบ้างนะครับ วันเว้นวันนะฮะที่เข้าเนี่ย คือช่วงนี้ไม่ได้เข้าทุกวันนะฮะ เข้าวันเว้นวัน เข้า บางทีก็ไม่ได้เข้ากิจกรรมหายเหยหมดแล้ว แต่อยากจะให้มันเก่งกว่านี้นะครับ ตัวละครรู้สึกมันอ่อนเกิน นี่ครับ โอ้โห โคตรชอบมาเชโด <laughs> damage แม่งโคตรแรงเลย แต่รู้สึกว่าอัดไม่เข้าว่ะ รู้สึกว่าไปต่อไม่ได้แล้ว เดี๋ยวจัด ultimate ทีเด้ โอ้โห โดนก่อนเลยครับ โอ้ย ตาย วอลเคเนียน โอ้ย โอ้ ไม่เข้าเลยครับ โอ้โห ตายครับ เลี่ยมไป2โอ้โห สู้ไม่ไหวว่ะ โอ้เดนซี่ครับ เหลือแค่นี้ครับ หมดแล้วครับ โอ้จบละ อ่ะ แท่งเพชร <laughs> ตูม โอ้โหล่วงไป เอ้ย ยังไง ยังไงล่ะครับ เอาดิ เหลือใครริวตัวเดียวครับ มีโอกาสผ่านอยู่ กาเบียสไปแล้ว1แท่งเพชร จี ตูม โอ้ย จะตายแล้วเว้ย ได้อยู่ เอ้ย ได้ดู ultimate เดียวจบเลยเนี่ย เรียบร้อยครับ โอ้โห ผ่านอยู่ครับ โอ้ย โอเค จบที่ด่าน12นะ โอเค ผ่าน11 เจอกันด่าน12นะครับ เต็มที่แล้วแหละ ผมดูทรงแล้ว ได้แค่นี้ครับ มันไปต่อไม่ได้แล้ว เหลือ Pokemon ไม่เหลือแล้วครับ ไม่ไหวจริงๆนะฮะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลยนะครับ โอเค หลังจากที่เล่นมาเมื่อกี้นะครับ ก็อัพต่อเลยนะครับ อัพต่อเลย อัพ skill กันหน่อยนึงนะฮะ อัพไปเลยไปเลยไปเลยครับ นี่ครับปลดล็อก4ช่องนะ จะปลดได้ skill มานะครับ แล้วก็สเกล4ชิ้นนะครับเนี่ย2ช่องปลดมาแล้วนะครับ ปลดมาแล้วนะครับ ได้ stat ภายในอีกนะครับ3 4ปลด4ครับ ปลด4 Dragon Scale นะ ตัดไป นี่ครับอีก1นี่อีก2ครับ แล้วก็สเกลอันที่2นะครับ โอเค พลังเท่าไหร่เนี่ยโอ้เกือบ30,000นะ ประมาณ30,000นะครับ อันนี้อัพเลยได้บ้างนะ ไม่มีอะไรใส่ละ ก็จะอ่อนลงเลยนะฮะเนี่ย กาเบสนะครับผม อันนี้ก็อัพได้นะเลเวลอีก1นะครับ แล้วก็ นี่ครับ อัปเกรด talent นะครับ ก็1ช่องเนี่ยอัพได้ถึงเลเวล5นะ มันก็จะเพิ่มพลังได้อีกนะครับ แล้วเราก็เลือกที่เราใช้นะ เราใช้แบบไหนนะ นี่ครับ ปลดล็อกด้วยนะ ย่อยไปเลยนะครับ โปรแกรมพวกนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วนะ จริงๆไม่ต้องเก็บไว้ก็ได้ คือเอาแค่ให้สมุดภาพมันอัปเกรดก็พอนะฮะ เราไม่ต้องเก็บไว้หมดทุกตัวหรอก เราเล่นเฉพาะตัวที่เราชอบเล่นมากกว่านะครับ ส่วนใหญ่ที่เขาจะลงเล่นกันเขาจะเอาพวกตัว SR กับ SR มาเล่นแค่นั้นเองนะ ที่เหลือต่ำกว่านี้ก็ไม่มีใครเล่นแล้วนะครับ มันไม่เก่งไง ประเด็นคือเอามาปั้นแล้วมันเสียของไง นะครับ อัพกิลไปก่อนแล้วกันนะ นี่ครับพลังเยอะมากเลยนะมาชาโดอ่ะนะครับ ไม่ธรรมดานะบอกก่อนนะครับ นะครับ TM เหรอ TM ก็ใส่อยู่นะ TM เราก็ต้องดูสถานะดู stat ให้ดีนะ ว่ามันน่าใช้หรือเปล่า อันนี้อัพได้นะ อัพได้ถึงเวล10นะครับ แล้วก็จะ breakdown ไประบบหนึ่ง เพิ่มไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ หลัก10นะฮะ อัพไปเรื่อยๆนะครับ CP 10,000 แล้วนะฮะตอนนี้ อัพไปเรื่อยๆนะครับ มาชาโดนะครับ 10,000 แล้ว นี่ 7,000 กว่า อัพไปก่อนนี่ครับโอเค มีเหลือ1อันพอดี <laughs> อันนี้ก็จะเป็นตัวเลือกที่4สำหรับผมนะ กาเบียส ก็อัพได้เลยนะ นี่ โอ้ ทองหมดครับ ไม่เหลือ เหลือ 2,000 เอง เหลือ 2,000 แต้มเองนะครับ ทองนะ ก็ต้องไปฟาร์มของเล่นด่านผจญภัยกันบ้างแหละ ช่วงนี้ไม่ได้เล่นเลยนะ จริงๆ พลังของผมนี่ผ่านได้ถึงหลายด่านแล้วนะ เดี๋ยว EP ถัดไปเดี๋ยวเราค่อยมาลงด่านผจญภัยกันบ้างดีกว่านะ สู้กันสนุกแล้วกัน โอเค มีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น achievement นะ Monument of Honor นะครับ ก็มารับเพชรกันได้ สะสมแต้มรับเพชรนะครับผม ตอนนั้นรู้สึกว่าผมสรุปไป วิธีหาเพชรหาอะไรนะ ก็วิธีนี้ก็มีอยู่นะครับ นี่ครับบอลสีขาวนะมันเปลี่ยนเป็นทองได้นะครับได้มา 800,000 โรงงานผลิตโปเกบอลผมนะ โอเคเอ้ยเปิดได้ด้วยนะ มีฉาดมีเฉิดด้วยนะครับ นี่ได้ TM มาเพิ่มอีกดูดิ skill อะไรเนี่ย มาเชโด3ดาวนะ เมื่อกี้ได้อะไรมาไม่รู้อะ TM อะไรสักอย่างหนึ่งอ่านไม่ได้อ่านนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยสิ อัพ skill ก่อนเลยนะครับอัพ skill ไป อัพไปโหลดนะครับ อัพไปเลยนิดหน่อยก็เอานะฮะ อ๋อนี่ไงว่าอ๋อ rebirth นี่ครับก็ได้ damage 3% นะ เดี๋ยว skill นี้เดี๋ยวเรามารีวิวแปลกันให้แล้วกันนะครับผมโอ้โหไม่มีเหลือแล้วต้องไปลงด่านผจญภัยจริงๆแล้วนะ พวกมันอัพอะไรไม่ได้เลยนะครับมันขวด EXP ขวด ATK ขวด Def อะไรไม่มีเลยนะ โอเคต้องฟาร์มของแล้วแหละทำอะไรไม่ได้แล้วนะฮะ นี่ครับเราก็กดมาที่ dungeon ได้เลยแล้วกด sweep 10 ครั้งไปเลยนะ ใช้ไปเลยครับพลังกายนี่ผมเข้าบ้างไม่เข้าบ้างครับพลังการปาไป 1,200 นะฮะ ไม่ได้ใช้เลยนะฮะ แถมยัง research พลังกายมาได้ด้วยนะครับโหโคตรโกงในเกมนี้พลังกายโคตรเยอะนะฮะ นี่ครับภูป้าจะ 12,000 แล้วนะฮะ ก็อัพไปเรื่อยๆแหละนะครับเดี๋ยวมันก็เก่งตามมันเองอะนะครับ ก็อัพไปนะครับหลักๆนี่แหละแถบบนแถบล่างอัพให้หมดเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็น training นะฮะ training อัพ skill นะฮะ อัพ rune อัพ TM นะฮะผมหลายๆอย่างเลยนะครับ ก็8อย่างนี่แหละบน4ล่าง4อะนะครับก็เป็นจุดสำคัญในการอัพเลยนะฮะ อันนี้ก็ยังค้างที่ด่านเดิมนะฮะจริงๆอ๋อ reward claim ไปแล้วนะครับ โอเคอันนี้เข้ามาเช็คได้ เราอยู่ที่ด่าน12นะมันเขียนบอกอยู่นะครับ นี่ฮะเห็นไหม โอเคก็ ต้องไปลง Victory Road นะครับถึงจะได้มานะครับหรือใช้แต้มแรกก็ได้นะตอนนี้ผมยังไม่ได้แลกตอนนี้พลังกายเหลือ590นะฮะ จริงๆมันอัพได้อีกนะฮะ นี่ครับอัพได้นะครับอัพตัวมันเองได้ด้วยนะ มันก็จะเก่งขึ้นอีกอะนะครับจาก100นะเป็น2ดาว3ดาวก็ไล่ไปเรื่อยๆเห็นไหมเนี่ยเรากดอัพอย่างเงี้ยใช่ไหม มันก็จะเถื่อนขึ้นอีกนะฮะพลังมันก็ขึ้นเยอะอีกเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับ อัพไปเลย มีเท่าไหร่อัพเข้าไปนะครับอัพเข้าไป อย่าให้เหลือนะครับอย่าให้ขาดตกบกพร่องนะครับ <laughs> ขึ้นอย่างไวนะฮะ ผมเข้าใจแล้วผมรู้วิธีอัพให้ไวแล้วนะฮะ แต่อย่าเสียได้ของครับอัพไปเหอะนะฮะเดี๋ยวหาใหม่ได้ของพวกนี้มันไม่อะไรมากมายนะฮะ นี่ครับ Star Up Level 4 แล้วนะครับอุ้ยพลังขึ้นเยอะมากนะฮะเลเวล5แล้วครับอุ้ย โอ้ โอเคครับ นี่ครับอัพเข้าไปเลยอัพเข้าไปเลยเฟืองเหลือครับนี่เวล5แล้วครับโอ้โห ทะลุ 30,000 แน่นอนครับ โอ้ยแค่เริ่มต้นก็ 30,000 แล้วตื่นเต้นครับ ไม่คิดว่าพลังจะเยอะขึ้นขนาดนี้นะฮะ เอาไปเรื่อยๆแหละ เดี๋ยวต้องไปหาไปฟาร์มมาเก็บไว้ก่อน ดูซิผมอยากรู้เหมือนกันถ้าเกิดอัพเยอะๆแล้วมันจะเป็นยังไงนะ แน่ๆคือเสียของเยอะนั่นเองนะครับ ยังไงอยู่ อัพเข้าไป เหลือเยอะ <laughs> คือผมไปฟาร์มทิ้งไว้แล้วผมไม่ได้ใช้ไงผมก็เลยมากดคือผมแค่สงสัยเฮ้ยทำไมเลเวล40กว่าพลังมันอยู่แค่นี้เองวะ มันน่าจะมากนี่ไงโหจะ 40,000 แล้วครับขึ้นมา10,000 กว่า เฮ้ยพลังมันน้อยจังเลยอะไรเงี้ยคือสงสัยเฉยๆนะจริงๆมันอัพได้เยอะเลยนะผม โอ้โหเยอะจริงๆนะเยอะจริงๆ เดี๋ยวค่อยมาทำคลิปสรุปกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะ จริงๆผมมีไกด์แนะนำคือผม list ไว้หลายอย่างมากนะที่ผมจะทำเนี่ย แต่ว่าเนื่องจากเวลาไม่พอจริงๆนะ <laughs> ผมทำงานด้วยไงทำงานนะครับ แล้วต้องเล่นเกมทำคลิปอีกนะครับโหงานผมหลากหลายมากตอนนี้ ต้องแบ่งเวลาพอสมควรเลยนะ ให้ได้วัดคลิป ทำงานด้วยนะทำงานปกติผมด้วยนะชีวิตประจำวันนะฮะ แล้วก็เล่นเกมทำคลิปนะฮะอีกวันละ 3-4 คลิปอ่ะโหลองคิดดูแล้วกันว่า ผมต้อง ต่อสู้กับมันขนาดไหนนะ ก็อย่างที่ผมบอกแล้วผมเต็มที่นะครับทุกครั้งที่ผมลงคลิปนะฮะ ก็อยากให้ทุกคนครับ ช่วยกันสนับสนุนดูกันนะครับ อ่ะจัดไป EP นี้ก็เน้นนะครับในส่วนของVictory Road แล้วก็การอัปเกรดพลังนะครับ ก็อัพได้เยอะพอสมควรนะ นี่คือ Pokemon ที่พอจะมีอยู่นะครับ อ่ะโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปในวันนี้ท่านชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันนะแล้วก็กระดิ่งมาแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพวกใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับโอ้โหขึ้นมา 80,000 กว่านะ